โอเคก็สวัสดีทุกคนครับชมใน All Star Tower Defense นะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละคร จีเรนแล้วก็โงกุนฟ้านะครับผม เดี๋ยวร่างอาต้าสติงเดี๋ยวผมจะนั่งอีโวทีนะครับเดี๋ยวอีโวได้เลยนะครับแต่ผมมีตัวเดียวนะ ฉะนั้นผมขอรีวิวร่างธรรมดาก่อนนะ จริงๆผมคิดว่าคลิปนี้ผมทำช้าเกินไปจากคนอื่นนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะผมเพราะว่าผมฟาร์มช้าไม่นิดอะเยอะเลยแหละ แต่ในเมื่อเรากดมาเยอะขนาดนี้แล้วก็ ทำเลยแล้วกัน อ่า เดี๋ยวบอกไว้ก่อนนะว่า unit ที่ขึ้นไหลเนี่ยคือเป็นตัวที่ buff ยี่สิบ ทุกตัวนะผมฉะนั้นแล้ว ไม่หมายหมายถึง buff ตรงเนี้ยมันเป็น buff ยี่สิบ เปอร์ทุกตัวได้ยี่สิบหมดนะ ก็จะเป็น stat ที่ boost ตันแบบสุดๆแล้วนะ ทุกตัว แล้วก็ boost เงิน จีเลนเป็น boost สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อนข้างดีนะผม แต่ผมยังไม่รู้ว่าโงกุนเป็นอะไรนะ เดี๋ยวโวยทีเดี๋ยวมาลองกันนะผม แต่ว่าตอนนี้ก็ ไป Infinity ก่อนนะอ่ะผมมาอยู่ Adventure ทำไมวะเนี่ย แต่ว่าจีเลนผม อันนี้จีเลนผมรู้แล้วว่า skill มันเป็นอะไร เดี๋ยวค่อยบอกแล้วกัน ว่ามันใช้ยังไงนะผม จริงๆผมรู้ว่าเราไปลอง test มาแล้วจีเลนอะ skill อะเราเข้ามาก่อนเลยนะสำหรับ การ test ครั้งนี้นะผม ฉะนั้นแล้วผมจะเปิดเอฟเฟกต์ ด้วย High มา เราเรียกมาสองตัวนะ ผมจะลองจากจีเลนตัวจาก ตู้ก่อนแล้วกัน อันนี้เป็นจีเลนจากตู้ ตู้ Stardust นะ ยิงปิ้วปิ้วปิ้วโอ้ยไหลฮิตแล้วนะ แต่ว่า damage หมื่นเก้านะผมค่าลงห้าร้อยตัวนี้เล่นต้นเกมก็พอได้แหละ แต่ไม่ไม่ได้ตีท่าหรือไม่ได้อะไรนะ จะจะนั้นผมจะไปไวเลยนะ สี่พันห้า ได้ damage เพิ่มเยอะอยู่ หกพัน ได้ damage ขึ้น โอเค อันนี้เป็น Full เอ โอ อี แล้ว เฮ้ย น่าสนใจนะครับ เป็น Full เอ โอ อี อย่างเงี้ย ฮะ อะไรทำอะไร เนี่ยมันได้ไฮบริดด้วย โคตรเจ๋งเลย แปดพัน เป็นไฮบริดด้วยตอนเนี้ย โคตรเจ๋งเลย หมื่นสอง เอ้า พอขั้นนี้ปุ๊บมันกลายเป็นวงอย่างเงี้ย แต่ระยะระยะระยะไกลมากร้อยระยะร้อยเนี่ย เนี่ยก่อนทับ ก่อนอัพที่มันเป็นแบบ ก่อนอัพวงอย่างเงี้ย มันดีนะ ด้วยความที่แบบมัน วางอย่างเงี้ย ระยะเจ็ดสิบนี่คือเยอะอยู่นะ ก่อนที่จะขึ้นหนึ่งร้อยผมว่าไอ้ระยะเมื่อกี้ดี แต่พอเป็นวงอย่างงี้ก็ก็ดีไปอีกแบบ เพราะวงมันใหญ่ มาค่าสุดท้ายหมื่นสี่ เฮ้ย จีเลนร่างนี้เก่งนะเว้ย ทำเล่นไปร่างนี้เก่ง เก่งใน เก่งใน raid อะโคตรเก่งเลย มันมีแท็กที่มันลงอันนี้ด้วยปะ เฮ้ย เก่งนะ ทำเล่นไป เฮ้ย โอเคนะ จีเรนร่างนี้เนี่ย ร่างตู้แซดไม่ใช่ตู้แซดดิร่างสตาร์ดัส แต่ยังไม่บูเป็นเจ็ดดาวนะ อันนี้เป็นแบบตู้แซด มาดูตู้แซดก่อน ตู้แซดผมไม่ชอบอย่างหนึ่งคือคอร์สราคาลงมันหกร้อยห้าสิบนะผม ใครอยากเล่นตัวนี้ต้นเกมต้องฟาร์มไว้สักสอง wave ก่อน ก็คือไม่เหมาะกับการลงหอคอยแหละง่ายๆ Attack Speed ก็สิบสองด้วย อันนี้แย่มากๆ แย่แบบแย่เลยอะ มาเรามาดูกันนะผม สิบสอง Attack สองหมื่นห้าดูแอนิเมชันกัน อีกสองตัว นะตีมา คูณ นะ What the fuck อีกรอบดิ ทำอะไรเมื่อกี้ <laughs> อัพขั้นต่อไปแล้ว กูขึ้นเป็นแสนเลย อัพขั้นแรกขึ้นเป็นแสนเลย ตึงอยู่ ต่อไปหกพันสาม เจ็ดแสนแปด หมื่นกว่า ก็เป็นตัวที่อัพถูกเหมือนกันนะ ส่วนไม่มีแอนิเมชันอะไรเพิ่มเติมแล้วขั้นต่อไปอะไรวะเนี่ย ขอโทษนะขั้นต่อไปนี่อะไรครับ อะไรครับเนี่ย คือเรียก แอนิเมชันมันเดิมเหรอ อ๋อพ่นไฟแล้วนี่ เนี่ยดูเลย ครับอ๋อขั้นนี้ได้ แอนิเมชันใหม่ แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรอยู่แล้ว แต่มันตีมันตีล้านแล้วนะ แต่ว่า attack speed สิบสองถือว่าค่อนข้างห่วยเลยแหละ นะขอเทียบกับจีเรนตัว เฮ้ย ราคาเข้ากันเลย ก็คือจุดเบรกคือตรงนี้ อันนี้เป็นตัวที่พอเล่น late ได้แต่ไม่ได้เก่ง ตัวนี้เก่งกว่า พูดโดยรวมตัวนี้เก่งกว่าเยอะเลย แต่เดี๋ยวนะ ระยะเท่ากันปะเนี่ย ระยะไม่เท่ากันด้วย ตัวนี้เก่งกว่านะ กดตู้ Stardust มาดีกว่า ถ้าคุณจะกดตัวนี้มาคุณต้องมีตัวนี้ก่อนนะ อย่ากดมาคุ้ม เพราะคุณจะขึ้นเป็นแปดดาวเอ้ยเจ็ดดาว แปดดาวมาไงวะเนี่ย ขั้นต่อมาเป็นล้านหนึ่ง ค่าสุดท้าย หนึ่งจุดหนึ่งล้าน บึม What มีเพลงด้วยวะ ฮะ เดี๋ยว เพลงมาไง ฮะ ฮะ นี่จะมีเพลงด้วยเหรอ How do ได้ยังไง ได้ยังไง How ก่อน ก็คือถ้าตีปุ๊บ เจ็ดล้าน มันตายแล้ว มันมีเพลงด้วยเหรอ ดูดิเพลงมันดังยาวไหม เพลงน่ากำลังจะจบพอดี มา ขอดูจีเรนหน่อย skill เป็นไงบ้าง ปิ้วแค่นั้นเหรอ เออไม่แปลกใจเพราะมันตีไว คงจะให้มันเป็นแอนิเมชันปาบอลอะไรอย่างนี้นานๆไม่ได้ มาต่อมา สองพันห้า เป็นขั้น damage บวก damage ปกติ สี่พัน เฮ้ยขั้นนี้ได้ไฮบริดแต่มันตีช้าลงนะ ก็แลกกับไฮบริดก็เล่น story เล่น tower อะไรก็เจ๋งอยู่ มา หมื่นห้า ได้ไฮบริด เออน่าสนใจว่ามันตีเป็นล้านเลยนะทำเล่นไป นี่ปล่อยบอลมา มาสองหมื่นสองต่อเลย ก็เพิ่ม damage เหมือนเดิมนะ แปดแสน อันนี้ไว้เล่น infinity ละ ได้ damage เพิ่มขึ้นมา ดูนี่ไม่ใช่รอบนึงนะ มันก็เป็นปลาบอลเหมือนเดิมนะ มาพอขึ้นปุ๊บ วงไกลขึ้น วงใหญ่ขึ้นไหม เอาตายแล้วเหรอตัวที่เสมาเมื่อกี้ ทำไม เท่เท่อยู่ ขั้นสุดท้ายล้านเจ็ดได้ damage เพิ่มกับ skill นั่งสมาธิ อัพเลย ดูแอนิเมชันก่อนนะ ปิ้วตุ่ม อืม แค่นี้ละ damage เกือบแปดล้านนะ skill นั่งสมาธิ หาสังเกตว่ามันขึ้นอย่างนี้นะ อย่ากด auto นะ เวลากด skill เนี้ย มันจะทำให้จีเรนหยุดตีนะ จีเรนจะไม่ตี จะกดได้อีกทีก็ต่อเมื่อ เรากด skill อีกรอบหนึ่ง เพื่อให้มันออกจากสมาธิ เวลาเล่นปกติเล่น infinity อะไรพวกเนี้ย เวลากด skill เนี้ย มันจะทำให้ จีเรนชาร์จ มันเก็บได้สูงสุดสิบอันนะผม มันจะทำให้ damage เพิ่มขึ้น ถามว่าเพิ่มขึ้นเยอะไหม ก็เยอะ เยอะอยู่ แต่มีคำว่าแต่นะ แต่มันไม่ไม่ไม่ได้เพิ่มถาวรนะ มันเพิ่มแค่แบบตามระยะเวลา skill นี้เลย ก็คือ skill เนี้ย cooldown นานแค่ไหนระยะเวลา skill ก็เท่านั้นนะผม ก็คือค่าระยะเวลา skill หมดก็จะกดนั่งสมาธิต่อได้นั่นเอง แต่ว่านั่นก็เป็นข้อเสียเหมือนกัน ไอ้สิบ wave เนี่ย แต่ข้อดี อ่าไปข้อเอานับข้อดีข้อหนึ่งก่อน มันวางได้แปดตัว น่าจะรู้แล้ว อ่า ข้อเสียข้อหนึ่งเลยก็คือ damage เนี้ย มันมีตัวที่ดีกว่า แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันไม่เก่งนะ มันเก่ง มันเก่งเลยแหละ แต่ มันไม่รู้ ผมไม่รู้ว่าจะเอาไปเล่นตรงไหน ค่า damage แบบเนี้ย ต้องนั่งสมาธิอะไรเงี้ย มันควรจะเป็นช่วงที่แบบ burst ตีให้ตายเนาะ พอหมดก็กูนั่งสมาธิ น่าจะเก่งในไฮบริดหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจ พวกพวก raid ที่มีแอร์ มันมันมันเก่งแหละ แต่ผมคิดว่ามัน ผมว่ามัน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 ครับถ้ามีตัวเนี้ยคำไว้ก็คุ้ม แต่ถ้าใครมีให้โงกุลแล้วที่กำลังคิดจะกดหาจีเรนไม่ต้องกดนะผมไม่จำเป็น นี่คือตัวที่จะโดน เตะออกจาก meta ไวมากนะผม เพราะว่า อนาคตมันจะมีตัวที่ทำ damage แบบนี้ดีกว่านะ บอกไว้ก่อน มีแน่นอน เดี๋ยวค่อยเช็ค buff ตอน buff อาลีบาบาทีเดียวนะ เพราะว่าเวลาวางอาลีบาบามันก็ตีช่วยนะ ฉะนั้นแล้วเรามาดูโงกุลกัน ผมมีโงกุลฟ้าสองตัวก็คือโงกุลฟ้าจากสตาร์ดัสกับโงกุล จากตู้แซด หรือทำเองอะแหละ อันนี้จากตู้แซดอันนี้จะเป็นจากตู้สตาร์ดัสนะผม โอเค เดี๋ยวค่อยเทียบ เดี๋ยวโงกุลไปไวเลยนะผมหลายคนก็น่าจะรู้ skill มันแล้ว ว่าเป็นยังไงนะ นี่คือ stat เต็มนะผมสี่ล้าน attack speed หกวิ ระยะโจมตีประมาณนี้ วางเรียง นะดูแอนิเมชันก่อนแล้ว จริงๆก็น่าจะเคยดูกันแล้วล่ะ ไม่ได้มีอะไรเยอะนะ ไปขายออก มาเรามาดูตัวนี้กัน ตัวนี้ วางตรงนี้แหละ จะได้ระยะตีถึงตรงนี้ มา ปิ้ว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  ไม่ค่อยมีอะไรนะ ห้าร้อยนะผมเล่นต้นเกมได้ Attack Speed ห้าจะเป็นข้อเสีย เทียบ stat เลยแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไม damage ต้นเกมโงกุลแบบธรรมดาเก่งกว่าวะ <laughs> ดูแต่ว่า Attack Speed ไวกว่านะ แต่จริงมันก็ไม่ได้ต่างมากอะแต่ระยะมันก็น้อยกว่า ตัวนี้ เอาเป็นว่าตัวนี้อาจจะดีกว่า ฟึบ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 ตี มาขั้นต่อไปเลยพันห้า หนึ่งหมื่น ขั้นต่อมามี ของดีแน่ๆ สามหมื่นสาม อันนี้ก็จะเป็นจุด จุดที่เราจะหยุดรับตอนใน raid story อะไรว่าไปนะผม แต่เราไม่ได้ต้องการตัวเพิ่มแล้วดังนั้นเราก็โลอัพเป็น Infinity ไปแล้วกัน เจ็ดแสน กับหนึ่งล้าน เดี๋ยวนะก่อนอัพ ดู Dimension ก่อน เอา เรียกมาดิ ฟึบ พุ่งขึ้นไปข้างบนแล้วก็ปล่อยคามิคามิห้าแล้วคือเต่าอะไรนั่นแหละ แล้วก็หนึ่งล้าน ค่าสูงสุดแล้วไม่เก่งนะ ร่างนี้ไม่เก่ง แล้วก็เล่นพวก Infinity อะไรพวกนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ด้วยความที่ Attack Speed เก้ากับ damage แค่นี้ก็จริงๆมันควรจะได้เยอะกว่านี้นะ แต่มาเล่นแทนได้ก็โอเค เอ้ยมีบล็อกปิวออกมาด้วยเท่ดิเท่อยู่เท่อยู่ โอเคเรามาดู buff ข้างสองตัวนี้แบบเต็มเลยด้าน แล้วก็จีเลนด้วย ให้ดูทีละตัวเลยแล้วกัน ขอไปไวนิดนึง ไอ้งูกุลอันนั้นไม่ต้องก็ได้ งูกุลตู้แซดไม่ต้องก็ได้ มา อันนี้เอาจากตู้ เอาจีเลนนี้ก่อน damage สามสิบเอ็ดล้านปรับเต็ม บวกนั่งสมาธิน่าจะขึ้นเป็นเจ็ดสิบล้านได้หกสิบเจ็ดสิบผมจำไม่ได้ละ ผมไม่ลง Infinity ให้ดูนะขี้เกียจ ยี่สิบสามล้านแล้วก็สามสิบเอ็ดล้าน เนี่ยความแตกต่างก็ประมาณนี้แหละ อันนี้เป็นตัวแบบโอ้โหเอาถ้าถ้าพูดถึงเรื่องการลง raid ตัวนี้เก่งเลยแหละ ตัวนี้ไม่เท่าไหร่ ลง Infinity น่าจะดีกว่ามั้ง คือ damage เท่ากันอะสังเกตดู <laughs> damage เท่ากันเลยสองตัวนี้ แต่ได้ speed ต่างกันนะ อืมประมาณนี้แหละ ก็คือ damage ดี พี เอส เยอะกว่าสองเท่า แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว heal เท่านั้นด้วยฉะนั้นแล้วอาจจะไม่ค่อยดีตรงนี้เท่าไหร่ โอเคเราไปดูโงกุนบู ไม่ใช่ดิ ขึ้น Ultra Instinct กันดีกว่านะผมไป เมื่อกี้ไม่ใช่ธาตุฟ้าละ นี่ เป็นสีขาว ค่าลงก็ห้าพันสองละแพงอยู่ จะเล่น story ได้หรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันนะผม เออ ไหนๆก็ไหนๆละ ดูเอฟเฟกต์หน่อยดิ Equip Blessing เป็นออร่าแดงๆนะ เราไม่ชอบการกดลงจากเมาส์เลย อ่า เป็นนั่งสมาธิ เอ๊ะ ก็เท่ดี ถอดออก แล้วโงกุล่ะ อืม ก็ ก็เท่ ออร่าฟ้าเนี่ย เท่อยู่ เท่อยู่แล้ว เท่สองแบบเลย มันก็ต้องเท่อยู่แล้วล่ะ ไหนลองใส่รวมกันดิ เป็นไงบ้าง ใส่รวมสองตัวเลยเป็นไง อ่า มันใส่ทับกันไม่ได้ แย่จัง ไม่เป็นไร ผมไม่ ผมไม่สนใจอยู่แล้ว ปกติผมก็ไม่ใส่นะ อ่า power leg มา ชอบใส่อันนี้เพราะว่ามันวิ่งเร็ว แล้วก็ไม่กีกาลูกตาด้วย วันนี้แหละ ไป เรามา test skill ของโงกุนกัน จริงๆโงกุนผมก็รู้ skill แล้วล่ะ บอกเลยว่าตัวนี้ meta นะผม โคตรแรง โคตรดี เดี๋ยวมาบอกกันว่ามันเพราะอะไรนะผม เอามาดู stat ก่อนนะ เดี๋ยวนะ ราคาเลยเจ็ดร้อยห้าสิบแล้วตอนเข้ามาในนี้เนี่ย เมื่อกี้ยังห้าพันอยู่เลย ไม่เป็นไร เรียกมา โงกุนใต้สติงเป็นตัวยืนบนเนี่ย มาวางเลย damage start โอ้ นี่เป็นตัวที่ตีเร็วนะ สองพันห้า attack speed วิศูนย์จุดสอง ตึงอยู่ มาครับเว้ยแต่วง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 ดีกว้างมาก มาขั้นต่อมาพันห้าเอ้ยหมื่นห้า สี่หมื่น เป็นบวก damage อะ ไหนดูหน่อยดิ สละ attack speed แล้วเป็นไงบ้าง ปิ้วบึม มีมีเข้าไปเตะด้วย รู้เลยว่าใช้เสียงภาคอังกฤษ เสียงภาคญี่ปุ่นมัน มันเหล็กมันมันแหลมไปอะ ไม่เข้ากับหน้าตา เออเสียงภาคอังกฤษอะดี โงกุนเนี่ย นี่คือ damage ที่เขาจะไม่อัพต่อนะหลังจากนี้ ก็คือค่าได้ story ก็จะได้แค่นี้นะผม ก็แพงอยู่ เรามาเทียบจีเลยใน story นะผม ใน raid อะไรพวกนี้ อันนี้จะเป็นจุดที่เขาไม่อัพต่อแน่ๆ มันอัพต่อไม่ได้นะ อัพต่อก็คุ้มไหมมันก็คุ้มแหละ ได้ damage เป็นล้าน แต่ก็นั่นแหละ เรียกว่าเป็นหลัก B นะก็เอาไปตีเองก็ได้อยู่ แต่คุ้มหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง แต่อัพได้นะคันนี้ คันนี้อัพไม่ได้ แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ definitely เฮ้ยโงกุนแอบเก่งกว่านะ เพราะงูอัพขั้นนี้ได้ เนี่ยอัพขั้นนี้ได้ด้วย พออัพขั้นนี้เสร็จปุ๊บก็ แพงละหลังจากนี้ มันคุ้มไหมในการอัพขั้นนี้ก็คุ้มแหละ damage เยอะ คุ้มแหละคุ้มแหละ แต่ไม่น่าไม่น่าจะทำกันยกเว้นว่าตังคุณเหลือเยอะจริงๆ ส่วนจีเรนก็จะตกกระป๋องนะผม <laughs> มาเรามาโฟกัสที่โงกุนนะผม อ่าขั้นต่อไปเป็นหลักล้านแล้วแต่จะได้ skill แล้วนะ มาดูแอนิเมชันกัน ก็เป็นคาเมคาเมห้านะ ไวจัด อ่า สี่จุดห้า ล้านนะผม ตีช้าขึ้น damage เป็น ยี่สิบห้าจุดสี่ ระยะเพิ่มขึ้น ขั้นต่อไปได้ skill รอบตอนนี้เป็น E full เอ โอ อี นะ ดูหน่อย โหเป็นบ่อยพลัง รอบวง ห้าล้าน ได้ skill แล้ว skill ก็คือ Awaken เปิดแอนิเมชันอยู่นะ เปิด cutscene ด้วย ไอจีเรนไม่น่าจะมี cutscene ปะ ไม่มี โอเค เก็บไป skill นี้ เข้าที่ผมจำได้นะ ผมจะเอาไอ ตัวไอที่เป็น Elemental มานะ มา เรามาดู skill กันนะผม มา <laughs> โคตรเกลียดเลย พอปล่อยพลังแล้วก็แปลงร่างพร้อมกันเลยก็ได้ เอา <laughs> ผมปล่อยพลังแล้วก็บิดไปด้วย เจ๊กไปด้วย <laughs> สังเกตนะว่า โงกุนตี แล้วมีไอ ติดมาขึ้นบนหัว ไอสัญลักษณ์นี้มันทำให้ มันดู damage แรงขึ้นนะผม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มั้ง ก็จะว่าเป็น skill ที่ดีเลย มันก็คือ skill ไอแหละ นี่เหมือนว่าจะเป็น skill ที่ นับจำนวนครั้งตี รู้สึกว่า skill มันจะใช้ยากกว่าไอนะ โอเค เราข้ามตรงนั้นไปนะผม ต่อไปก็จะได้ อัพ สิบจุดหนึ่ง ล้าน บูบี finisher ก็เป็น skill ระเบิด map โอเค เราเอา Elemental ออก เสกตัวนี้มาแทน เราต้องเสกเยอะๆไอ้ skill นี้มันจะใช้ได้ อ่า ใช้ ใช้ในนี้ไม่ได้นะผม แต่ skill มันจะเป็นเหมือนกับเวเจต้า Star Pass นะผม ก็คือยิ่งฆ่ายิ่งได้ stack นะผม สูงสุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอครบร้อยกดปุ๊บมันจะระเบิดทั้ง map จริงๆไม่ต้องครบร้อยก็ได้ กี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้ แต่ มันสูงสุดที่หนึ่งร้อยก็กดหนึ่งร้อยนะผม จำได้ว่าระบบ damage โคตรแรงเลยดูดิ นี่คือตัวตี full เอ โอ อี นะ ตีทั้ง map นะเรามามาดู buff กันนะผม ตีโคตรแรงอ่ะ เนี่ยสามร้อยห้าสิบเจ็ดล้าน attack speed เจ็ด แรงเวอร์ ระยะตีก็ไกลนะผมร้อยสามสิบสองนี่ทั่ว map ไปผลไม้อ่ะ โคตรโกง โคตรอันตราย แล้วเป็นตัว nuke ทั้ง map ด้วย แต่น่าจะเป็นตัวที่วางได้แค่ตัวเดียวนะ ไม่เหมือนจีเลนที่วางได้หลายตัว แต่แค่นี้แค่ตัวเดียวก็เก่งอะนะ เขาวางได้แปดตัวเหี้ยกว่านี้อีก แต่ไม่เป็นไร อยู่ในจุดที่รับได้นะ โคตรแรงอะ โอเค แล้วเจอกันในคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายผมเพราะไม่มีถูกตีธาตุเนี่ย หุบปากดิเงียบๆ <laughs> ขายตัวไปแล้วเนี่ย <laughs> โอเค แล้วเจอกันในคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายผม อ๋อ อ๋อ ไอ้นี่ตี อาลีบาบาตีอาลีบาบาเดี๋ยวใช่เหรอ มันชื่ออาลีบามันชื่ออะไรวะลืม ตัวบัฟแล้วกันเรียกตัวบัฟแล้วกันจำชื่อไม่ได้ เรียกไม่ไม่ใช่อาลีบาบาแน่ๆโอเคแล้วเจอกันในคลิปหน้าวันศุกร์คลิปนี้ก็บ๊ายบายผม <laughs> เออ